น้องครับถ้ำบังบดนี่ไปทางนี้ป่ะครับ เข้าวัดเหรอฮะ
โอ้ โอ้
อ๋อเลยแล้วนะครับได้ขอบคุณครับ ได้ครับ
นะครับวัดเทพนิมิตร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่ห้วยมะยมครับถ้ำดาลบังบดครับผม
โอ้
เชิญเลยครับเดี๋ยวทีนี้เพื่อนผู้เพื่อนพาไปนำเที่ยวครับผม
โอเคครับ
ข้างในมีอะไรมั่งเอ่ย
ข้างใน มีประวัติเล่าให้ฟังด้วย
เป็น มีครับมีประวัติเล่าให้ฟังครับแล้วก็
อืม
จะมีเป็นถ้ำด้วยแต่ว่าต้องเป็นชุด present ทัวร์แต่ว่าจะพาเดินทัวร์
โอ
ให้แล้วก็จะอธิบายแต่ละจุดแต่ละจุดให้ฟังครับ
้ โอเคไป
ครับผมเชิญครับ ผู้ช่วยท่านผู้ช่วยครับเชิญเลยครับ
อืม โอ้เขาทำจุดชมวิว
ส่วนมากที่นี่ทำยางกันเหรอเนี่ย
ค่ะ ทำป่ายาง
แล้ววัดนี่มีพระด้วยไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อผมเห็นข้างเนี้ยนึกว่าล้าง
จ้ะ มีค่ะ
แล้วตรงนั้นล้างใช่ไหมครับ
ตรงนี้จะเป็นเมืองโบราณค่ะตั้งแต่ก่อนดึกดำบรรพ์มาเลยค่ะ
อ๋อเป็นเมือง
ค่ะก็จะเป็นหินก้อนนั้นจะเป็นหินเจ้าวานอนค่ะ
เจ้าอาวาสเขาพูดให้ฟังค่ะ
พญาวานอนค่ะ
แต่ก่อนเป็นเมือง
ค่ะ เมืองบางบท
อย่างไพ่เพิ่นเขียนไว้ไหม
โอ้เมืองบงบด
เมืองบางบทเมืองเทพนิมิตบางบทค่ะ
อืม บางบทก็คือลับแลเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ หินก้อนนั้นจะเป็นหินเจ้าพญาวานอน
อืมแล้วเขาใช้เอาน้ำไปศักดิ์สิทธิ์เอาไปทำพิธีด้วยไหม
ค่ะหินก้อนนี้ ไปทำแบบสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ
อืม
ที่เจ้าเมืองที่เขายังไม่มียารักษาโรคเนาะ
อืม
เขาจะเอาบ่อน้ำนี่รักษาเมืองลับแลเมืองบางบทนะคะ
อืม
มันจะมีน้ำอยู่ตลอด หน้าแล้งก็จะมีตลอดมันอยู่ในหินเลยค่ะ
เป็นตาน้ำผุดมาใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะจะไม่มีไม่จะมีอยู่ดั้งเดิมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มันจะมีน้ำตลอดเลย
อืม
แล้วที่ท่องเที่ยวนี่เปิดนานหรือยังครับเพิ่งเปิดอ่ะ
ไม่ว่าหน้าแล้งหน้าไหนก็จะมีเหมือนเดิม
เปิด ให้เปิดได้จักโดนปานไหนแล้ว
โอ้
2-3-4 เดือน
แต่ก่อนก็มีคนเข้ามาป่ะฮะ
ก็มีค่ะมีมา
มาค่ะเมื่อวานก็มาค่ะทาง
เรื่อยๆค่ะ แต่ยังไม่เปิดเป็น
อืม
กรุงเทพทางสกลนครมุกดาหาร
ทางการค่ะค่ะ
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าวันอาทิตย์เขาจะมาลงถ้ำ
อันนี้จะเป็นดั้งเดิมของเมืองโบราณค่ะจะไม่มีการแต่งเติมหินแบบจะเป็นเทิร์นกันแบบนี้ตลอดจะไม่มี
อืมหินมัน
ซ้อนกัน
การเอา
หินซ้อนกัน
ค่ะซ้อนกัน
ค่ะ
มันหินวาฬเลยเนาะ
จ้า
ที่บึงโขงหลงอะ
ค่ะ
แต่ยังผมก็ยังไม่เคยไปนะ
อันนี้จะเป็นหินเจ้าเมืองค่ะ
เราต้องเดินเข้าทางนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้จะเป็นหินเจ้าเมืองถ้าเป็นบ้านก็จะบอกว่าเป็นช้างสามเสียน
อืม
จะเป็น
อ๋อ
ตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนตัวรูปช้างเลยค่ะ
ประตูเข้าเมืองค่ะ
อยู่ตรงนั้นก้อนหินก้อนนั้นจะเป็นช้างเลยค่ะเนี่ย
อ๋อ เราต้องเดินไปทางนี้เนาะ
ค่ะทางนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ นี่จะเป็นน้ำบริเวณรอบ จะมีแม่ตะเคียนทองอยู่
ไหน
เกาะ
ข้างใน
ฮะต้นตะเคียน
กลางจะเป็นเกาะขอนตะเคียนใหญ่ค่ะที่
จ้า
ไหนเหรอ
มุมอยู่นะ
จ้า
โอ้ตรงนั้นที่มองเห็นเป็นเกาะใช่ไหมเนี่ยครับ
36 เมตร ค่ะเป็นเกาะค่ะ
ค่ะใช่เป็นน้ำ
อ๋อน้ำ
น้ำบริเวณ
ล้อมรอบเลยค่ะ
วิ่งวน
รอบ
อ๋อเหมือนคำชะโนดป่ะ
ค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
นี่ก็เกาะเหรอ
จ้าเป็นเกาะ
ใช่ค่ะมันมีน้ำรอบไง
น้ำรอบก็เลย
เฮ้ยคนอันนี้คนขุดหรือว่ามันเป็นเอง
ค่ะ อันนี้
ไม่ได้ขุดค่ะนี่แหละลำห้วยยม
ไม่ได้ขุดแล้วทีนี้
อ๋อ
บอก
ก็คือมันวนกันอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
มันเป็น
มันจะเป็นรอบเลย
น้ำของมันเองทีนี้ทางทหารเขาก็เลยมันตื้นขึ้นมาเขาก็เลยมาลอกออก
ครับ อ๋
แต่มัน
ค่ะ
อ
เป็นคลองของเขาเอง
แล้วก็เลย มารัดตรงเนี้ยตรงเป็นเทินค่ะ
แล้วที่ตรงนี้เป็นของใครอ่ะข้างในเกาะนี่ นี่ข้างในเกาะนี่ที่ใคร
เป็นที่รวมกันเลยค่ะ
ที่
อ๋อที่
เนี่ย
รวมกันเลยค่ะ
ส่วนรวมของชาวบ้านนี่แหละ
จ้าเป็นที่สาธารณะค่ะ
รวมกัน
ที่สาธารณะ
อืม
แรงผมก็ต้องมี
นี่ค่ะ
ค่ะนี่จะเป็นช้างสามเสียนค่ะ
อะไรนะ ควันอะไรวะ
ค่ะนี่จะเป็นหินเจ้าเมือง
นี่ค่ะตา
อ๋อ
เขาไอ้
มองยังไงเป็นช้าง
มานิมิตเข้าฝันพระอาจารย์ที่มาอยู่ใหม่เขาอยากได้ตาอยากได้ขาเขาก็เลยจะทำให้
อ๋อคล้ายๆช้างนะเนี่ยดูนี่
ค่ะนันตาเขากำลังทำอยู่จะทำตากับขาแค่นั้นเอง
เหมือนกับเหมือนกับ ตรงนี้เหมือนงวงช้างลงมา
ใช่ค่ะเขาขอตากับขา
ฮะงวงช้างตรงเนี้ย
อ๋อเห็นแล้วที่เขาทำตาให้นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเขากำลังทำขาอยู่ตรงตอนนี้น่ะ
อ๋อ อ๋อเราจะเดินทิวรอบนี้เองเนาะ
ค่ะ
เราก็จะเจอถ้ำ
เดินไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ไม่ทราบว่าท่าน
แล้วเป็นไงฮะราคา
บ้านท่านมาจากไหนคะ
เฮ้ยไม่ต้องเรียกท่านหรอกครับผมมาจากกรุงเทพ มาดูมาเยี่ยมลูกค้า
Okay. Yeah.
แล้วตอนนี้ราคายางดีไหมครับ
ไม่ดีเลยค่ะตกต่ำมากเลย
โอ้ราคาไม่ดีเลยค่ะ
กิโลเท่าไหร่กิโลเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่นะคะ
18 บาทค่ะ
ปกติอ่ะปกติที่ดีๆกิโลเท่าไหร่
แต่ก่อนนี้ 30 28
โอ
เออ
29 ค่ะ
้
ไปทางใต้เนี่ยผมเพิ่งลงไปสุราษฎร์ไงไปดูเขาบอกปาล์มเนี่ย
ค่ะ
ดียางตอนนั้นก็ดีเราก็เพิ่งเริ่มลง น้ำมันปาล์มก็เริ่มลงแต่ก็แบบแปลกว่าทำไมน้ำมันพืชเราไม่ลง
ค่ะ เนาะ
อืม
น้ำมันรถก็ไม่ลง
น้ำมันลดลงไม่ได้ มันราคาเยอะมากแพงเกิน
นู่นค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะไม่ได้
อ๋อตาน้ำนี่เหรอฮะ
จ้าไม่ได้แต่งเติมจะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่
ตรงนี้หรือเปล่าที่บอกว่าเรียกถ้ำ
ต้องระวังเราล้มนะ
โบราณ
ไม่ใช่ค่ะถ้ำจะ
ค่ะ
โอ้ต้องไปอีกใช่ไหม
อยู่นู่นนะคะถ้ำอันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
โอ้
มันจะเป็นไม่มีใครทำค่ะมันจะเป็นของมันเองเลยธรรมชาติเลยค่ะเนี่ย
มันจะ มันจะออก
ค่ะที่ทำเองก็แค่บันไดขึ้นมานี่แหละ
ตลอด อื
ถ้าแต่งเติมก็มีแค่บันได
ม
ตรงนี้ป่ะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราขอเอามือลุก
ได้ค่ะนี่เป็นจะเป็นกระบวยค่ะ
เขาไม่ให้เอาขันเขาให้เอากระบวยโบราณ
ใส่ ปวดขาปวดอะไรก็ใส่ได้ค่ะ ถ้าเมืองโบราณคนจะเอาไปรักษาเป็นเมืองบางบทของ
หลวงปู่ที่มรณภาพเขาแกเล่า
ข้างบนนี่คืออะไรฮะก็เป็นวัดเป็นหินนะ
ก็ เป็นหินเหมือนกันค่ะ
ข้างบนก็ขึ้นไปก็จะมีรูปปั้นพระประธานพรพระอย่างอีก
สาธุ
พระจักรพรรดิ
องค์ใหญ่ พระจักรพรรดิ
ดีมีแหงสม
เราไปดูถ้ำดีกว่า
ถ้าเดินลงไปตาม
เป็นหินสามยอดรวมกัน
นั้นมันจะไปโผล่ตรงนู้นมันจะมีถ้ำค้างคาว
โอ้
ตรงนี้ก็เป็นถ้ำค่ะจะไปทะลุออกทางโน้น แต่ตอนนี้น้ำมันเยอะแล้วมันก็ค่ำ
น้ำมันเยอะ ค่ำแล้ว
ค่ะถ้าไม่ค่ำเนี่ยเราก็เข้าไปได้
เนี่ยไม่ควรเข้าแล้ว
ค่ะ
ทำเข้าไปลึกไหมครับ
ค่ะเดินเข้าไปเลยค่ะ
มาพี่มา
นี่จะเป็นพญานาคประทับรอยเอาไว้ค่ะ
ไหนไหน
ตามคลอง
อืม
ตามผนัง
เออมีน้ำไหลตลอดเลยนะ
จ้ามีน้ำตลอด
น้ำนี่เข้าไปในถ้ำน้ำจะสวยพี่น้ำจะ
เออ
เอวถึงเอวแล้วก็
มันจะมีถ้ำค้างคาวเป็นโพรง
แล้วตรงนี้เราเดินทะลุแล้วกลับได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
กลับไปออกทะลุได้ไปดูน้ำ
กลับ
กลับได้ค่ะกลับฝั่งโน้นค่ะ
เต้าทองไปดูเขาสามยอด
เขาสามยอดคือ
ก็หินสามยอดรวมกันก็จะสวยค่ะอยู่ข้างบนนี้แหละค่ะ
มันเป็นเหมือน
ไม่แต่มันต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกใช่ไหมฮะ
ถ้าจะเดินไปตรงนี้ค่ะ
ต้องขึ้นอีก
ทางเดิน
<laughs>
ต้องขึ้นอีก
ตัวพี่ก็หกล้มค่ะ
มันมืดแล้วใช่ใช่
จ้ะ
ตัวพี่ก็
อ่ะ
มันเหมือนอะไรอะไรเขาเรียกสามโบกสามโบกนะข้างบนน่ะ
3,000 โบก
ใช่
ใช่ค่ะ 3,000 โบกพี่ไปก่อนค่ะ
แต่มันเหมือนสามพันโบกมันมี
เอาน้องก่อนเลยน้องก่อนเลย
มันจะมีหินสามข้างบน
อืม แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าหนุ่มเข้ามาคนเดียวเข้ามาที่ถึงไหน
แล้วเจองูใช่ไหม
เออเข้ามา
ค่ะตรงนี้แหละค่ะแกก็กลับ
วิ่งเลย
จ้าแกไปกลับแค่เมื่อวาน
ทางไกลทั้งคนเลย
จ้า แล้วแกว่าแกจะกลับมาอีก แต่ว่าแกไม่ยอมแกจะกลับมาอีก
เราให้ความเคารพแก
โอ้เหมือนหินสามวาฬเลยนะ
ข้างบนในหินก้อนข้างบนจะเป็นน้ำบ่อน้ำเต้าทอง
โอ้ แสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยลงไปแล้วขึ้นมาตรงนี้เหรอ
ต้องขึ้นไปทางโน้นค่ะ
โอ้
อะไรนะ
ไม่ใช่
ไม่มานี่ไง
หายา ต้องแดง
โอ้เดินเข้ามาเรื่อยๆอ๋ออยู่ในวัดนี่หว่ามันเป็นเขตวัดเนี่ยตรงนี้ ที่มาบ้านบางบด ก็เพราะเนียนใช่ไหม
บ้านห้วยมะยม
ค่ะเนนจะเข้ามาก่อน
อืม
จะบินบาตเข้ามาแล้วก็ยายเท่าตามมาแต่ไม่เจอ
ตั้งแต่พวกยายยังไม่มาอยู่นะเขาเล่าให้ฟังบ้านนู้นบ้านที่เขาเป็นบ้าน เก่าบ้านแก่เขาน่ะเขา ตั้งรกร้างมานานแล้วนะคะแถวทางนู้น
อันนี้จะเป็นท้าวสุทนค่ะพระสุทนพระสุทน
ปั้น
ขอบคุณค่ะ
ไม่นานนี่ยังครับ
พระสุทน
ภาคไกด์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ปั้นไม่นานยัง
พระสุทนฟันเห็นมันก็เลยขาด
นานแล้วค่ะ
วานเลี้ยงขนมเขาหน่อยนะ
กี่ปี
พระสุทนฟันเห็นก็เลยขาดค่ะเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
หืม เอา
นี่ไปส่องดูถ้ำไหมคะนี่ที่เราเดินลงไปนี่มันจะทะลุกันเลยค่ะ
มันจะบ่มืดบ่
ไหน
นะคะมาให้ไปมองสวยๆอยากให้พาขึ้นพาไปเบิ้ง
บ่
ไปเดินนำ
นี่ค่ะ จ้ะถ้าเราเข้าไปตรงนี้เราก็
ตรงนี้เย็นเนาะ
จะทะลุออกตรงนี้แหละพี่
เย็นทั้งปีป่ะหรือร้อน
เย็นแบบนี้เลยค่ะ
เย็นเย็นตลอดเลยค่ะ
เย็นตลอด
ถ้ำค้างคาวจะอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ยถ้าเดินมาเรื่อยๆ ตัวเท่าลูกชายเข้าไปเขาบอกว่าตัวเท่าไก่ ประมาณนึงละลูกมันกินนมหนตรงเตงเต็มเลย
ไอ้ข้างคาวไม่ไกลแต่เราอย่าเข้าไปอันตรายมันมีเชื้อโรคเยอะไวรัสเยอะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ทางจังหวัดก็เลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้าไปให้ทำความสะอาดก่อน
อย่าเข้าไปอันตราย แค่จุดไฟชงไฟแช็กก็ระเบิดได้แล้วมันมีแก๊ส
มันจะเป็นคอกม้าแล้วก็เป็น
ถ้ามัน
ถ้าเราเข้าตรงโน้นเราจะทะลุลงตรงนี้แหละ
อะไรคอกม้าโบราณ
ว้ายน่าจะลำบากน่าดูเนาะ
พี่นี่
จ้ามันก็
แล้วมันมาตรงไหนอ่ะ
มาตรงตาม
นี่ค่ะนี่
เนี่ย
มายืนดูที่สะพานนี้ค่ะ
โอ้แสดงว่าเราต้องมุดเลยใช่ไหมเคยรอดไปยัง
ใช่
ไม่ได้มุดน้ำเดินค่ะเดิน
เคย โอ้เคยมาแล้วใช่ไหมเคยรอดแล้ว
เคยค่ะ
มากเลย
แฟรงค์
เดิน
ถ่ายรูปนี่ ฮัลโหลเฮงว่าไงรถพี่เป็นไงบ้าง
เหมือนต้นอะไรเนาะเหมือนต้นผักส้มผักเสี้ยน
ค่ะดอกต้นเทียนค่ะ
จัดดิ
อ้าวเหรอโอ้มาทางนี้
กันถ้าตามภาษาบ้านเขาก็ดอก
โอ
ถอนอยู่เฮีย
พักเสีย้นปลาจังสิไหมคะ
โอ้ผมว่านี่โอ้นี่วะ
จัดเลย
จ้ะนี่ค่ะ
ดูราคาของแท้เท่าไหร่แล้วส่งมาให้พี่ดูหน่อย
จะ เป็นถ้ำข้างใน
แสดงว่าเดินมามีแต่น้ำทั้งนั้นเลย
ข้างในตรงนู้นมันจะเป็นถ้ำเป็นโพรงค้างคาวนะก่อนจะถึง
เดินได้
ตรงนู้นน่ะ
ให้มันลงอันนี้หน่อยไม่ได้หรอวะ
จะไปนี้ค่ะไปอ้อมไปอย่างนี้
ถ้าเราเดินมานี่ถ้า
โอ้
พี่เกตพี่รู้มึงอยู่
ใครอยากลอดถ้ำก็เข้าไปข้างใน
บอยเข้ารถหน่อยดิ
ผมว่าผมว่า
ถ้าใครไม่อยากลอดถ้ำก็จะเดิน
ผมว่าประมาณว่า
มีร้านอะไรอื่นป่ะลองเช็คหลายๆที่ดู
300-400 เมตรนี่เนาะ
ค่ะ
เอง
จากนั้นมาเนาะ
ตรงโน้นนะคะ จะเดินมานี่จะมีถ้ำตรงนี้ไปตรง6 กิโล
บางไผ่มีนะ
อืม เคยมาสำรวจแล้วบ่
จ้าเคย
ลองเช็คบางไผ่
นี่
เข้าไปแล้ว
พี่หน่อยตอนนี้พี่อยู่อีสาน
เข้าไปนี่
มันทะลุไปได้ดิ
ไปพุ่นไปทะลุออก
นะ
ไปทะลุ
นี่
พี่ฝากมึงเช็คหน่อยละกันแล้วดูให้พี่หน่อย
ออกพุ่นแต่ว่าย่าน
ออกจากเมืองนี้
ทางนั้น
โอ้
แต่ขอเป็นมาด้าแท้นะ
ไปทะลุออก
เอาทะลุน่ะมัน
โอเค
เป็นธรรมดาเลย
ทาง
ใจมากเพลง
ล่ะมันเป็นไฮธรรมดาบ่
มันได้เวลามันอ่ะนะ
เป็นถ้ำข้างเข้าคือกัน
เป็นถ้ำคือกันมีแต่ถ้ำทั้งไหนแต่ว่าย่าน
โอ้
นะ
เขาถ้า
แต่ว่าทำตรงนี้นี่
เฮ็ด ให้แบบคน ถ้าเฮ็ดเป็นเลื่อนๆน่ะผมว่าคนก็สิเข้าช่วงนี้มันใหม่ๆอยู่
จ้ะ แต่ว่าทำตรงนี้นี่สิล้มแค่โต
มีเคย นักท่องเที่ยวมาผจญภัยยัง
มา
มาแล้วมีแล้วบ่
แต่ว่าข้างบนไม่มีคนกล้าไปบ่จากให้เพิ่นเข้าไปทั้งเทิง
โอ
ย่านเพิ่นห้ลงทาง
ทำย่าน ทั้งย่านหลง
หลงอ่ะ
เอาเพิ่นมาเองบ่บ่ได้
ทาง
ค่ะ
บ่มีคนนำบ่
บอกมันมาเองก็เลย
ป๊าดแสดงว่า
อันตราย
จะอันต
เนี่ยเราเดินทะลุมานี่ฮะ
ถ้าเดิน
จริง
แม่นค่ะเดินมาแต่พุ่น
เดิน
ๆจริงๆมัน
เดินไปทะลุออกโน่นค่ะ
ไป
ผมว่ามันจริงๆมันน่าจะเป็นทางน้ำเก่านั่นแหละ
ใช่ ไม่เป็นน้ำ
ใช่แล้วล่ะค่ะเป็นพื้นที่วัดหมดเลย เป็นคอกม้า
จ้าคอกม้าของท้าววินทองค่ะข้างในจะสวยมากเลย
มันจะเป็น คอกม้าแบบเอาก้อนหินเป็นคอกม้าของมันเอง
เอาจิ
จ้าจะเป็น
ในป่านี่ในป่านี่บ่
เต่า
ให้ป้าเพิ่นข้างบนพุ่น
ค่ะ จะเป็นเต่าเต่าจะถ้ำเป้าถ้ำหน้าถ้ำ
โอ้
เต่าใหญ่จะเฝ้าหน้าถ้ำ
แต่บอกใครมีคนกล้าไปดอกมันอยู่เลิก
ถ้าไปก็ต้องไปเยอะๆแบบเพิ่นแต่ว่าเพิ่นถางป่าเลยเนาะ
ทางไปอยู่อย่างงู ถ้างูมันจะตัวใหญ่มากเลย
งูเหรอ
ข้างบนค่ะน้อง
มันน่า
โอ้งูแน่นอนอยู่แล้ว
จะงูแหละเพราะอะไรเพราะมีป่าไผ่
มันเป็นป่า
หน้าจงอางนะ
อันนี้มันเป็น
จ้าจ้าใช่ใช่
แต่ก็ไม่เจอหรอกพี่
ป่าดิบชื้นนะเนี่ย
เจอแต่ไข่มัน
เราก็
เอาอันตราย
อันนี้ก็คือ
อยู่ข้างบนโน่นค่ะข้างบนไม่
พญาสุทนกำลังจะ ฟันก้อนหินใช่ไหม
ฟันแล้วค่ะขาดแล้ว
ค่ะ
โอ
เนี่ย
ฟันแล้ว
้ฟัน
ขาดแล้วค่ะเนี่ย
อันนี้เป็นธรรมชาติค่ะ
มาพญาสุทนฟันก้อนหินก้อนนี้
ไม่ได้ปั้นค่ะเป็นดั้งเดิมเลย
อันนี้เป็นดั้งเดิมเขาก็เลยใช่ปั้นใส่ค่ะแต่หินมันเป็นของเขาเอง
พญาสุทนฟันก้อนหินขาด
เราไปเติมเรื่องราวให้เขา
อันนี้คือเรื่องราว
เป็นเดิมค่ะแต่เขาเลยทำมาเองค่ะ
ก็พูดต่อๆกันมา
อ๋อ
ที่รอบเราทำเองค่ะ
ไปข้างในอีก
ตรงนี้
ตรงโน้นถ้าเป็นมันจะ
เราที่เราขับรถมาขึ้นมาเมื่อกี้
ที่ ขึ้นมาค่ะ
มันบ่ได้พาอันฟังคุณมันก็จะเป็นธรรมชาติที่บ่ขึ้น
อ๋อครับ
พี่แล้วเมื่อยพี่แล้วเมื่อย
ไปนะคะ ที่ขึ้นไปว่าสามเหลี่ยมนอนอันนั้นเป็นธรรมชาติหมดเลยฝั่งนู้น
แกไม่ไหวหรอกแกไม่ไหว มันชันเกิน
บวกน้ำเต้าท้องกับงามเลยพี่ถ้าเขาท้ายนี่น้ำอยู่เทิงหันที่เป็นทองหมดเลย
เดี๋ ยวคราวหน้ามาใหม่
หัวครับ
จ้า
ค่ะ
ไม่ใช่คนโบราณหรือเปล่า คนโบราณมันหลอมเหล็กหรือเปล่า
เป็นเตาโบราณเพิ่นเอาปูนไปหั่น
ก็บอกว่าสร้าง
โอ
ก็เลย้บ่ได้เปิดเบิ่งมันเป็นเตาหลอมเหล็ก
ต้องไปสร้าง
จริงดิ ขอดูได้ไหมเนี่ย
แม่นแน่นอนไผเป็นเตาหลอมเหล็กเนาะ
นี่ไงชื่อเขาเนี่ย
เดี๋ยวสิลื้อให้เบิ่งค่ะไผมาลื้อเบิ่งไผ
<laughs>
ไผมาตื้อเบิ่งลื้อเบิ่งเตาหลอมเหล็ก
เออลองดูดิดูด้วยกันเนี่ย
จ้านี่เตาหลอมเหล็ก
เออนี่คือเต่าล้อมเหล็ก
ว่าให้มันเป็นธรรมชาติ
เดี๋ยวมาเปิดดูกัน
แต่สร้าง เราต้องทำอะไรเราใส่กันเรื่อง
จ้า
มันไม่ควร
โอ้เตาหลอมเหล็ก
ส่วนตัวเรา
ผมว่าคนโบราณแน่นอน
แล้วสร้างพวกนี้มันผมพูดนิดนึง
จ้ามันเป็นของมันเองค่ะเนี่ย
ใช่เราระลึกได้แต่ถามว่า
มันสิเป็นหมองนี่เพิ่นก็สิเอาไปวางเหล็กหมองหันค่ะ
มัน
โอ
เราระลึกถึง
้
แต่มันเป็นของมันเอง
พระคุณขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้
โดยการว่ามีไผใดมาเฮ็ดหยังมันค่ะ
มันบ่แม่นมาพญาสุทนเมื่อกี้บอกมาหลอมเหล็ก
แต่ คิดถึงได้แต่ประโยชน์หามีไม่
นะ
ฟันหินก้อนเมื่อกี้นี่
ค่ะเนาะ
นาซีเมนค่ะ
ประโยชน์มันหาไม่
ถ้า
เป็นเพิ่นก็สิเอา
<laughs> ผมว่า
การท่องเที่ยว
เหล็กหลอมนี่เพิ่นก็สิไปทุบก้อนนั่น
ทางจังหวัดแกก็อยู่ท่านกัญญาบอกว่า
โอ้มันเกิดขึ้นมาเองแบบนี้เลย
แต่มันเป็นของมันเองเพราะว่าบ้านนี่
ก็บอก แต่มัน
ถ้า
มันเป็นบ้านว่าพูดง่ายๆว่าบ้านก็สิ
สร้างไปอย่างนี้แล้วมันไม่รู้จะได้เหมือนเดิมเปล่า
บ้านเป็นจากบ้านคนค่อนข้างจากจนแน่บ่มีไผได้มาต่อเติมค่ะ
โอ้ นี่ไงพี่ ที่หลอมเหล็กพญาสุทนเมื่อกี้น่ะ
แล้วเป็นเตาหลอมเหล็ก มองนี่เพิ่นสิเผาขึ้นมามองหันเพิ่นก็สิเอาไปตีเหล็กตรงนั้นแต่บ่ได้ต่อเติมค่ะมาแบบเป็นแบบ
ที่ฟันหินขาด อืม
เป็น
เป็นเรื่องราวเรื่องราว
นี้เอง
เออ
เป็นเรื่องเรา
เป็นเรื่องราว
เขาเป็นเรื่องราว
เรื่องราวเรื่องเล่า
จ้า เรื่องเรา
ไม่เรื่องราวเขาสร้างกันขึ้นมาก็เลยมีพระสุทนมโนราตามพระพุทธประวัติแค่นั้นแหละ
จ้า
แล้วนี่แหละก็
จ้า
ให้มันเป็นเรื่องราวให้มันสอดคล้องกัน
แต่เนี่ย ดูนะตรง เป็นห้องด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แม่นค่ะ
ผมเสียดายมากเลย
ให้เราต้องเดินไปทางไหนเนี่ย
ทางนี้ก็ได้ค่ะ
เสียดายบ่ให้มันเป็นแบบนี้บ่ค่ะ
ทางนี้ยัง
จริงๆจริงๆไม่ต้องใส่ไง
เปล่าเสียดายคือแบบไม่ต้องมีอะให้เขาอยู่ของเขาเองหน่อยสวยกว่า
พี่เราอยากให้เป็นธรรมชาติ
โอ้
ใช่แล้วพระนี่น่าจะมาทำต่างหาก
พอไปสร้างจริงๆถ้าสร้างมาผมอาจจะพูดเยอะไปจริงถ้าสร้าง
ไม่คนที่พูดอย่างพี่นี่เยอะ
ไม่ถ้าเกิดว่าถ้าสร้างควรสร้างพื้นที่เปล่าๆไม่ควรสร้างทับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
อืม
คือให้เขาต้องให้หิน
หมายว่าหินนี่งามอยู่แล้ว
อื
ถูกต้องครับ
อ่ามันไม่
มค่ะ
หิน
นี่ต้อง
ทาง
น่ะสวยอยู่แล้ว
ให้หินเป็นหินแบบนั้นอยู่แล้วสวย
เขามีเจ้าของเขาอยู่แล้วอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเมืองบังบดเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
ธรรมชาติ
เขาเป็นบ้านเมืองของเขาเหมือนกัน
ค่ะแม่นค่ะ
อืมอืม
ถ้าเราไปทั้งทับเขา
นี่แหละท่านกัญญาบอกแบบพี่นี่ละ
อืม
เพิ่นบอกว่าไปทับของเพิ่นจังซี่
ไปทำของเขาก็ได้ไหม
อันนี้จะเหมือนหัวพญานาคค่ะเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะเนี่ยว่าจะมาจมอันนี้ออกอยู่เนี่ย
นี่ไง นี่ใช่ไหม
นี่ค่ะเนี่ยหัวมัน
เนี่ย
โอ้
ใช่
มันจะโผล
เออต้อง
แค่
่ออกมาจากดิน
เออ
ผมว่าต้อง
ค่ะ
ออกมาจากดินเนี่ย
อันนี้ออก
เออ
หัวตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเอาอันนี้มาใส่
เออแล้วเอาหมูมาใส่
ต้องไปเอาหมูออก
<laughs>
หมูมาใส่
พี่ก็เห็นแล้วอะไรวะพี่ก็งงง
มันสวยนะจริงๆ ครับสำหรับเรื่องราวลี้ลับของถ้ำแห่งนี้ ก็ขอเสนอไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ